สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลมวก.นนทบุรีครับครั้งที่ 30 นะครับรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีครับคู่ระหว่างทางด้าน บ้านคลองมือไทรครับพบกับ ทางโพธินิมิตครับในส่วนการบรรยายอยู่กับผมกนพลจุ้ยนะครับรับที่บรรยายเกมนี้ครับ ให้สัญญาณเริ่มเกมครับ นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มของน้องๆ2ทีมครับ อย่างที่เรียนไปก็สำคัญมากนะครับชนะเข้ารอบครับ ขึ้นมาก่อนเลยครับทางโพธินิมิต กิตภัก ไม่ได้ครับ จับแล้วพลิกได้ครับบ้านคลองมือไทรอาครับขึ้นมา มองด้านในแล้วไหลต่อมาแล้วถึงด้วยครับ แต่มันล้นไปหน่อยต้องตามมาแก้ครับในกรอบ มองหาเพื่อนข้างใน เลือกยัดเลยก็โอ้โห 1-0 ของทางบ้านคลองมือไทรขึ้นนำก่อนในเกมนี้ครับ โอ้ไม่ง่ายซะแล้วครับโพธินิมิต กลายเป็นตามหลังก่อนในช่วง5ทีแรกครับ โอ้เนี่ยครับคือจ่ายมาแล้วคือบอลแรกก็ต้องตามไปแก้ไขนะครับแล้วดูครับไม่มีใครตามเข้ามาประกบเลยครับไปถอยกันหมดครับในกรอบเขตโทษครับกลายเป็นว่าเปิด เสาเนี่ยครับเปิดช่องเสาแรกให้ได้กดเต็มๆครับ จักกีเรียกช่องกลางมาธีรพัฒน์ เบิร์นต่อยศกร จับแล้วยศกรหาเหลี่ยม มุมรอบที่2ครับรอบนี้เล่นสั้นนะครับศิวัตร ไหลคืนมา ตักมันลุ้นในกรอบเสาไกลมงชงเข้ามาต้องปัดแล้ว ยังซ้ำได้อีกทีนึงก็บนเส้นไม่เข้าครับโอ้โห ดูครับตรงนี้คือมงชงกลับเข้าไปแล้วต้องปัดแล้วนะครับแต่ว่าบอลไม่ออกครับ เคลียร์ไม้ตวัดอีกทีนึงครับ บนเส้นเลยครับยังไม่ข้ามครับจังหวะยิงลูกนี้ของปรัชญาครับ เปิดบอมเลยครับ ตกพื้นแล้วตวัดต่อ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับยศกรให้มาข้างในออกมามีชนกันแล้วสุดท้ายได้ดวลแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ 1-1 ครับโพธินิมิตตามเสมอและสำเร็จครับ โอ้แล้วเป็นทางหน้าหมายเลข7นะครับทางกิตภักครับที่ไม่พลาดครับยิงจ่อๆแล้วทางกิตภักครับ ผมต้องชมจังหวะแรกของยศกรนะครับตักไปแล้วได้เปรียบเหลือเกินนะครับในกรอบแล้วออกมาเนี่ยครับ ถึงบอลก็จริงแต่ว่าครอบครองบอลไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ฟาวล์อะไรครับผู้รักษาประตูครับ สกอร์ตีเสมอมาแล้วครับทางโพธินิมิตวิทยาคมครับ1-1ครับทุกอย่างกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับเกมนี้ นักครินไปเองครับ จีแล้วนักครินหลบมาได้ครับเลือกย้ำมา แล้วถึงกิตภักดิ์ได้จ่อโอ้โห โอ้สำคัญนะครับเซฟนี้ของทางบ้านคลองมือไทรครับโอ้ยังแซงไม่ได้ครับโพธินิมิตโอ้เนี่ยครับคือเปิดมานะเข้าเป้าแล้วครับ ตรงนี้ฉลับมาครับเข้าทางและกิตพักเต็มเต็มครับติดเซฟครับ ก็ไม่รีบเปิดนะครับ3 นาทีก็กำลังจะครบแล้วครับช่วงทดเวลา ครึ่งแรกน่าจบที่1-1นี่แหละครับ เปิดพุ่งพุ่งมาติดที่กิตพักตวัดเคลียร์ทิ้งเลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกนะครับฟุตบอลมวก.นนทบุรีครับครั้งที่30รุ่นอายุไม่เกิน6 ปีนะครับคู่ระหว่างบ้านคลองมือไทรกับโพธินิมิตครับครึ่งแรกครับเท่ากันอยู่ที่1-1ครับ ดีต่อครับนครินทร์ เกี่ยวหลบมาได้นครินทร์ ให้ต่อทันไหมครับ ฉันทพัฒน์ ทันนะครับแต่โอ้โหยังหลบมาได้ครับสไลด์ดักไว้แล้วมีชนงานผู้สิน มองว่าที่บอลเนี่ยใหม่ฟ้าวอะครับ ชูมือให้สัญญาครับเปิดมาครับนภัสแล้วได้กดตรงนี้ก็แซงทันทีเลยครับโพธินิมิต โอ้แล้วเป็นปรัชญาครับที่มงลูกนี้ไม่พลาดครับแซงนำครับ1-2ครับโพธินิมิต โอ้เปิดแม่นจริงๆครับทางนภัสครับ นี่วางเข้าไปเนี่ยก็ คือถอยมาหม่งแล้วก็โอ้โหมันเสียบเสากดพื้นแบบนี้ก็เซฟยากครับ ขึ้นนำเป็น1-2แล้วครับแซงนำแล้วครับทางโพธินิมิตวิทยาคมครับลูกมงของปรัชญา ลูกทุ่ม เล่นมาในกรอบก็ ขวาได้ไหมไม่ได้แล้วจ่อๆก็โอ้โห โอ้2-2ครับทันควันเหมือนกันครับประตูเสมอของบ้านคลองมือไทรครับ โอ้โหแล้ว จังหวะมีไปชนกันนะผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับเกมนี้ไม่จบครับ2-2ครับ นี่ครับไปชนกันเองครับ โอ้ แล้วเข้าทางก็จ่อๆเหลือเกินนะไม่ไหวครับแบบนี้ครับกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับเกมนี้ครับ2-2ครับ เล็งกันอยู่ตรงด้านในนะครับเป็นสิวัตรเปิดหยอดเข้ามาจกทิ้งมือเดียว โหอีกทีนึงก็ออกหลังไปเองครับ จักรีเลือกกลับไปใหม่ครับกิติศักดิ์ ให้ที่นภัส ฉันทพัฒน์ครับออกมาชวกร นครินทร์ลากและจะปั่นเลยครับนครินทร์ ลองยิงเลยครับนภัส รับเข้าซอง ล็อกหนีมาครับ เปิดหยอดมา ขืนตัวเล่นแล้วพลิกได้ครับ มองด้านในกระชากต่อก็ไม่ทันแล้วครับ <laughs> ปรัชญาให้ตามช่องมาครับแล้วพลิกเลย ลองยิงไกลก็เข้ามือครับ ฉันทพัฒน์ โหแล้วเปิดทิ้งขึ้นหน้ามาตกพื้นแล้ว โอ้ต้องเลือกมงทิ้งเลยครับทางชวกรครับ เปิดจุดพุขึ้นมาครับในกรอบเก็บได้ กิตภักหลบมาแล้วจะหลบอีกทีโอ้โหในกรอบวันนี้มันน้อยแล้วครับยังเข้าทางกิตภักไม่ยิงครับด้วยซ้ายไม่ถนัดแล้วโอ้โหตรงนี้ ได้ไหมครับต้องวนมาพัทดลพิงไว้ครับพัทดลไปแคบๆไปโดนเกี่ยวผู้สินไม่ว่าอะไรก็บอกให้ลุกขึ้นมาครับพัทดล โอ้เดี๋ยวย้อนดูจังหวะในกรอบหน่อยครับเนี่ยครับคือ ไปขืนตัวเล่นนะครับของทางพัทดลครับ แล้วพยายามจะ เนี่ยไขว้หนีไปแล้ว เดี๋ยวก็ผู้ตัดสินก็อยู่ใกล้ๆก็เห็นเหตุการณ์อยู่ครับ เปิดตักมาด้านในรับอยู่มือเลยครับ แล้วออกบอลเล่นเร็วครับ พัทดลโดนสกิดนิดนึงผู้สินให้ได้เปรียบพัทดลหลบมาครับ3-3ตรงนี้ในกรอบมันไหลมาไหลแล้วแบบนี้ก็จะหนีเลยครับเป็น3-2ครับกิตภาครับไม่พลาดโอ้โหครับมาได้ในช่วงเวลาที่ก็ต้องเรียกว่ามันมีเวลาแค่ตัวน้อยเหลือเกินสำหรับบ้านคลองมือไซครับ โอ้โหเนี่ยครับต้องชมเลยครับพัทดลนะครับแกลากลุยมาแล้วโอ้สุดท้ายเนี่ย ได้เปรียบครับแล้ว <laughs> ไหลต่อครับ โอ้แล้วกิตภักแกซัดคมเหลือเกินครับลูกนี้ โอ้แล้วแกยิงหนีเสาไกลดีเหลือเกินครับ โอ้มีพื้นที่มีเวลาแบบนี้ก็พลาดยากครับทางกิตภักครับขึ้นนำอีกรอบครับโพธินิมิตครับเกมนี้ ชวกรทุ่มมาให้นภัส แล้วถึงด้วยครับตรงนี้ติดเครื่องแล้วครับจักรีไหลเอาข้าง โยกมาด้านในลองซัดดู ข้ามคานครับ เอาครับ สำคัญมากๆครับ ฟรีคิกลูกนี้ของบ้านคลองมือใส่ครับถ้าได้เนี่ยจะตีเสมอนะครับ สัญญาณมาแล้วเลือกตักมาเสาไกลได้โหม่งแล้วก็โอ้โห3-3ครับ โอ้โหสุดยอดครับบ้านคลองมือใส่ครับ โอ้เอาจนได้ครับนาทีสุดท้ายการทดเวลาครับกลับมาเท่ากันครับ3-3ครับโอ้เนี่ยครับคือหยอดมาแล้ว โอ้ยืนอยู่คนเดียวโล่งๆครับแล้วบ่งยัดเสาแรกเลยครับ โอ้3-3เกมนี้สุดจะดราม่าสุดๆเลยครับ เอาแล้วโอ้โหตัดมา โอ้ตัดมาเป็นโพธินิมิตก็ได้เหมือนกันครับโอ้โหเกมนี้ โอ้เป็น 3-4 แซงอีกรอบครับโพธินิมิตครับ โอ้แล้วเป็นหมายเลข14ครับนักครินทร์ครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับบอลหยอดมาในกรอบแล้วนักครินทร์หลุดครับ นักครินทร์หลุดแล้วยัดเสาแรกลอดขาผู้รักษาประตูครับโอ้โหพลิกกันไปพลิกกันมาครับเกมนี้ครับดูครับนักครินทร์ครับในกรอบครับ แล้วหลุดมายิงครับเป็นสกอร์ขึ้นนำแล้วก็เป็นประตูชัยของทางโพธินิมิตวิทยาคมครับโอ้โห เข้มข้นและดราม่าสุดๆเลยครับเกมนี้ครับ ตีเสมอได้ช่วงท้ายทดเวลาครับแล้วโพธินิมิตขึ้นมาอีกรอบก็แซงขึ้นนำและปิดเกมครับ โอ้3-4ครับบ้านคลองมือไทรครับแพ้กับโพธินิมิตไปครับโอ้โหอะไรมันจะ story เรื่องราวขนาดนี้ครับเกมนี้ บ้านคลองมือไทรครับแพ้กับโพธินิมิตวิทยาคมไปครับ3-4ครับก็สำหรับการสดในเกมคู่นี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนครับผมก็ต้องช่วยนะครับในฐานะผู้บรรยายต้องขอประทานไปท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ